สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel พลังลบถึงขีดสุด แรงมากๆมาบังอาจว่าแพรวกับซันนะครับโอ้โห นะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าแตกต่างกันเหลือเกิน ราวฟ้ากับเหว แล้วก็ บุคคลนี้นะครับที่เข้ามาปั่นป่วนเนี่ย เขาก็มีความเห็นแบบ ไม่เหมือนพวกเราอ่ะคือความเห็นกากๆนะครับคนกากๆความเห็นกากๆแต่มาคอมเมนต์ว่ากินคนแก่เดี๋ยวก็ต้องแก่ตามทำยังก็สวยหล่อสนักหนางั้นแหละกากากเออ ก็เลยมีโอกาสนะครับ ที่จะเข้าไปสอดส่องแล้วก็สารแนเรื่องของคนที่มาคอมเมนต์นะปรากฏว่า หน้าเฮียมากนะครับ หน้าเฮียมาก เฮียจริงๆ เฮียที่สุด เฮียไปไหนก็ไม่รู้ นะ แต่กล้าว่าคนอื่นเขา น้องซันกับแพรวพราวเนี่ยเขาเป็นศิลปินเป็นธรรมดาที่เขาจะดูแลรูปร่างหน้าตานะครับหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ครับทุกคนแฟนคลับเขารู้หมด คุณถอด คำว่าอคติจากหัวใจคุณออกก่อนแล้วคุณลองมองดีๆนะครับแพรวพราวเนี่ยอายุ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าเนี่ยวัยเนี้ยเป็นวัยที่เบิกบานเป็นวัยที่มั่งคั่งอ่าออร่งออร่านะครับแล้วก็เขาดูแลตัวเองนะ เขาสวยนะครับสวยขาวดูดีหุ่นดี ถ้าไม่หุ่นดีขายกาแฟไม่ได้ น้องซันหล่อครับหล่อกว่าเดิมอีกนะตั้งแต่มาคบกับแพรวพราวเนี่ยตามพัฒนาการเนาะอายุมากขึ้นแอดดิวเชื่อว่าน้องซันจะหล่อมากขึ้นกว่านี้นะครับ เออแต่ อะไรก่อน ฉีกนงฉีกแนวไปว่าเขากินคนแก่เดี๋ยวก็ต้องแก่ตาม ทำยังกระสวยหล่อสนักหนากากากเออคุณอิจฉาเขาไง คุณไม่พอใจที่เขาดูดีกว่าคุณ ไม่พอใจที่เห็นเขารักกัน ไม่พอใจในคำพูดของน้องซันวงศธรนะครับเออหลายคนก็เข้ามาว่าพยายามแก่ เอาใจเขาอย่าเลยอย่าพยายามแก่เอาใจเขาเลยอ่า หน้าเธออ่อนขนาดนั้นต่างกันขนาดไหนใครก็ดูออกแกไม่ยอมรับหรอกแก่ๆแบบเยพาวอ่าบางคนก็เป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คืออ่านตามคอมเมนต์เลยซึ่งทุกคนเนี่ย ก็จะมีคนที่ชื่นชอบและชื่นชมถูกไหมครับ แล้วมันก็จะมีพวกกากๆเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้า ศิลปินนะคุณไม่ชอบขี้หน้าเขาเนี่ยแต่คุณมาคอมเมนต์แบบนี้มันดูไร้มารยาทหรือเปล่า มันกลับว่าการที่คุณเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่เป็นพลังลบเนี่ยมันทำให้คนที่เข้ามาดูที่เขารักแพรวกับซันเนี่ยมองคุณแบบกากๆเลยนะ คุณว่าเขากากๆเนี่ยเขาว่าคุณกลับกากๆคุณต้องรับให้ได้นะ เออไม่เข้าใจ บางคนก็กล่าวนะครับว่าเบื่อหน้าสองคนนี้ความรักเต็มไปหมดอย่างเหม็นอ่า พลังบวกเชิงลบเออนะครับประมาณว่าเบื่อหน้าศิลปินสองคนเห็นเต็มไปหมดขึ้นฟีดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็เซ็งอุ้ยรำคาญอุ้ยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องรับให้ได้เพราะว่าเขาเป็นศิลปินดังนะครับ เขาเป็นคนของสาธารณชนฉะนั้นการที่มีรูปศิลปินขึ้นในพื้นที่แพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็มีคนทำข่าวนะครับสื่อของแพรวพราวกับซันเนี่ยตอนนี้ไปไกลมากเพราะว่าเขาฮอตไปถึงต่างประเทศคุณก็ต้องยอมรับแค่คุณยอมรับเขานะ เออ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับผู้ชายมีหนวดหนวดเครานิดนึงดูแมนดูเท่จะตายคือน้องซันเนี่ยเขาสามารถไว้ได้ ก็เป็นผู้ชายเนาะแต่ เวลาเขาแสดงเนี่ยเขาต้องทำ เขาเรียกว่าอะไรอะทำสกรีนทุกอย่างผิวพรรณรวมถึงการโกนหนวดโกนเคราให้มันดูน่ารักผู้ว่าจ้างจะได้ประทับใจเพราะว่าเวลาขึ้นกล้องเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยแสงไฟมัน on stage นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยต้องออกมาดูดีฉะนั้นน้องซันเขาเลยต้องโกนหนวดนะครับถ้าน้องซันจะไว้หนวดจริงๆนะอันเนี้ยไอ้ดิวไม่ได้บังคับน้องซันเนาะจะไว้หนวดหรือไม่อยากไว้หรือจะไว้แล้วแต่เลยนะครับแต่ตามหลักแล้วผู้ว่าจ้างเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบสไตล์ไหนนะครับแต่เราก็ต้องเรียบร้อยไว้ก่อนถูกไหมอ่าการโกนหนวดโกนเคราเนี่ยมันทำให้หน้าตาดู bright ขึ้นดูใสขึ้นนะครับ แต่ทั้งทั้งนั้น ถ้าน้องซันจะไว้จริงๆหรืออยากไว้ไว้เพราะว่ามันหล่อมันเท่อะไอ้ดิวก็ว่ามันหล่อมันเท่จริงๆถ้ามันไว้เนาะเออเจ้าซันนะเจ้าซันต้องฟังแอดเลยนะ เอาไว้มีลูกก่อนอ่ามีลูกกับแพรวพราวเมื่อไหร่นะครับโอ้เอาไว้เลยนะเหมือนพ่อนก ที่ไว้แบบน้องน้องอายอะนะครับเออนะดูดีเลยลองไว้ดูถ้ามีลูกก่อนนะครับอ่าเวลาใครถามว่าทำไมไว้อ่ะอันนี้คือผู้ว่าจ้างอ๋อผมมีลูกครับผมผมขอติดแกรมนิดนึง <laughs> ใช่ไหมครับผมขอติดแกรมนิดนึงนะไว้หนวดนิดนึงอันนี้ได้เออย้อนกลับมาคนที่ ว่านะครับ เรื่องราวของศิลปินเนาะวันนี้ก็มีแต่อะไรน่าปวดหัวมากๆเลยคนที่ว่าเนี่ย ถึงแพรวพราวกับซันเนี่ยในเรื่องของชีวิตคู่นะครับการเป็นแฟนกันบางคนเจอ ภาพหลุดที่สนามบินอย่างเงี้ยก็ไปว่าเขานะ เออกินคนแก่นู่นนี่นั่นคนที่ดีก็เข้ามาอวยใช่ไหมครับอวยพรอวยชัยขอให้รักกันไปนานๆส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ย เราทำดีแทบตายเราทำดีขนาดไหนเราช่วยเหลือสังคมขนาดไหนนะครับเออทุกสิ่งทุกอย่างการทำดีของเรามันจะสูญเปล่าถ้ามีคนอคติจริงไหม เหมือนคุณทำดีร้อยครั้งอ่ะนะครับมันก็จะมีคนที่ชื่นชมคุณอย่างน้อยมีคนเห็นค่าของคุณละอ่ะหนึ่งละ มีคนเห็นค่าของคุณละแต่บางคนไม่เห็นค่าของคุณต่อว่าคุณสารพัดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณทำดีมาร้อยครั้ง เขาไม่สนใจหรอกเพราะว่าเขาไม่ชอบนะครับคืออย่าไปเสียเวลาไอ้ดีว่าแพรวๆเขาฉลาดนะเขารู้นะว่าว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมแลกแล้วทุกวันเนี่ยหลายคนเนี่ยคนที่ไม่ชอบเขาเนี่ยก็ไปว่าเขาไอ้แพรวๆมันกวนเท้าจริงๆมันกวนส่งติงจริงๆอ่ายิ่งว่ามันยิ่งทำมันปั่นจริงๆมัน กวนสุดๆอะไรประมาณนี้นะครับเออขออนุญาตที่ไม่สามารถใช้คำหยาบได้นะเพราะว่าเราเอาแค่นี้พอนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะกวนติงก็พอ อ่ากวนติงอ่ะก็คุณไปด่าไปว่าเขาขนาดเนี้ยเขากวนติงใส่เนี่ย ก็ดีขนาดไหนแล้วนะ คุณจะให้เขาฟ้องเลยหรือเปล่าล่ะ นี่คุณโชคดีมากๆเลยนะที่คุณไปว่าไปด่าแพรวพราวเนี่ยถ้าเป็นศิลปินคนอื่นเนี่ยเขาไม่ปล่อยผ่านนะบอกเลย นะดำเนินคดีถึงที่สุดเลยนะ นี่คุณโชคดีขนาดไหนแล้วที่คุณเล่นเกมกับแพรวพราว นะฮะแพรวพราวสมชื่อเนาะเออเขาก็ประสบการณ์อะโดนว่าเยอะโดนด่าเยอะเขาไม่แลกเขาไม่สนใจเพราะว่าเหมือนที่อดูพูดอะทำดีร้อยครั้ง ไอ้พวกที่อคติมันไม่สนใจหรอกมันเข้ามาด่าอย่างเดียวเออมันจะเอาให้แบบ ศิลปินเครียดอะพอศิลปินเครียด ก็จะไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำงานนะครับก็จะไม่มีเรียกว่าอะไรอะอ่าไม่มี inspiration ไม่มีพลัง energy ในการที่จะไปทำงานพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะมันปั่น เอาง่ายๆมันปั่น มันปั่นมันป่วนนะครับพอแพรวพราวกวงติงใส่เท่านั้นแหละนะ มันก็ปั่นไม่หยุดนะครับกลายเป็นเรื่องตลกเออนะก็อยากจะมาเตือนนะครับอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลยคุณที่ไม่ชอบเขาอะเนาะ คนที่ไม่ชอบคุณที่ไม่ชอบเขาเนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาทำใจให้สบายๆว่างๆก็นั่งสมาธิไปนะครับเออเปิดพุทธวจนะ ลองดูจะได้รู้นะชีวิตจริงสัจธรรมมันเป็นอย่างไรนะครับอย่าไปว่าเขาทุกคนเกิดมาเดี๋ยวก็ตายกันหมดนะไม่มีใครใหญ่กว่าฝาโลงหรอกนะประมาณว่าศิลปินของคุณเนี่ยดีที่สุดเลิศที่สุดเจ๋งที่สุดแจ๋วที่สุดอ่ะก็เรื่องของคุณ แต่อย่าเป็นหมารอบกัดไปกัดเขานะครับบอกเลยนะ เออตลกเนาะ <laughs> ไปว่าเขาเออเขาอยู่ของเขาดีๆเออคนเราเนาะอยู่ของเขาดีๆก็ไปว่าเขาไปกัดเขาเออกินคนแก่เดี๋ยวก็ต้องแก่ตามทางยังก็สวยหล่อนักหนาเออแล้วก็ไปว่าเขากากเออ <laughs> เอ้ย นะไม่อยากเข้าไปดูหน้าคนเม้นเลยนะไอ้ดูเข้าไปดูว่าล่ะนะครับ ยิ่งกว่าเขาอีก <laughs> หัวเราะส่งท้าย <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ